คำเตือนคลิปนี้ยาวมากเลยนะครับ เพราะเป็นเกมยื้อนะครับ ขอ spoil ก่อนเลยว่าเป็นเกมที่เล่นจน deck out เลย ดังนั้นเดี๋ยวผมจะทำ time stamp ไว้ให้นะครับ ทุกคนก็สามารถกดดู turn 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 ได้เลยนะ โอเค เจอกันครับ
หัวเหรอ ใช่อืม เริ่มก่อนแล้วกัน ขออนุญาตเริ่มก่อนนะครับ <laughs> เปลี่ยนสี่เปลี่ยนสามใบครับ อุ้ยออเดอร์กลับจัว โอเค อ่าฮะ Stand up Vanguard วิงเกาเบรฟ <laughs> เหมือนกันเป๊ะเลย Stand and draw ทิ้งครีไป ไล่ Energy Clay Generator และจบ turn ครับ เหมือนเป๊ะ เนี่ยกาเกะ มันไม่ใช่ นี่ Rezael นี่นาหลอกลวง is not Blaster Blade ไม่ใช่มาเจสนี่นะโอกาสครับผม Gigantic Crusher เออตัวตัวเก่ง ตัวเก่งไปแล้วแซนดอไลท์โอ้โหทิ้งแต่ trigger ทิ้งไปครับ ไม่ใช้อืม skill ของมารอน เปิดเจ็ดใบ คอบัสเตอร์ ไม่คอ เอาเฮียกดผิด กดผิดจับกล้อง แล้วก็ส่งลงยูกาเบสลงมา skill Vanguard counter blast หนึ่งตีท้ายได้สองได้ โอเค ตีเลยครับ เอามือเพิ่มหน่อย เอ๊ะกินได้ครับบัสเบดเดอะแวนการ์ดครับ second check เดี๋ยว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 ขอได้ก่อน โอเค จบ turn เพียงเท่านี้ฮะ โอ้ ดีใจมากเลยที่เสียงดีกว่าดูคลิปตัวเอง ทักทายทักทาย ทายตัวเอง what the fuck <laughs> โอ้โห ของใหม่เต็มเลย อันนี้ รุ่นออเดอร์จะ ติดได้ โคตรเก่ง มีทุกสายแล้วนะครับ ไม่ใช่ต้องบอกว่ามีทุกสีนะครับ บาสตัวสอง ทิ้งหนึ่งไอ้คอสอง แข่งตั้งแต่ต้นเกมเลยอะ โหดจัด เซลูกอน เออตัวนี้เปิดคอได้อีก ตายปล่อยรัวๆมือมีแต่อะไรไม่รู้ทำไงดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายิงบอร์ดเขา น่าจะหมด เฟิร์นหน้า น่าจะเอาหมดเกลี้ยง ไม่เหลือแม้แต่ซาก ไม่จะเห็นแม้แต่โชคเลือด บอกเลยแค่นี้ แต่จริงมาไลฟ์นี่ไม่คาดหวังมีคนดูเลยนะ แต่ว่า ไลฟ์ไปนะครับหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงบลาบลา โอ้โห อย่างนี้ใครจะกาดได้ล่ะครับพี่น้อง หนึ่ง damage ครับ heal trigger เยี่ยม อย่างน้อยก็โดนแค่ไม่กี่ damage ไม่ป้องกัน เอ้ยตัวนี้เก่งนะครับ เดี๋ยวลองจัดเลย เอ้ยมี trigger ครับ แค่นี้ก็เชลแล้ว ดีทอยเฟลกาอนก็คุ้มมาวะ ดูก่อน ไม่เข้าแล้ว ยืนตั้งสามหมื่นตีแค่สองหมื่นหนึ่ง แต่กด skill ได้นะครับ เปิดสองหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบใต้กอง โคตรเก่งเลยนะครับ ใครไม่ใส่ใบนี้บ้างเนี่ยถามจริง เล่นเหลืองเนี่ย Stand and Draw ครับ Majesty ยังไงดีทิ้งคนนี้ไหม ทิ้งได้ครับ ไลท์ Majesty หลอดเบือสตา อ่า ถ้าเราคอคนนี้ จะยิงคนนี้ได้ อ่ะสบายหนึ่ง อีทอย เออ ลืมบอกไปว่าบัตเตอร์เบดนะครับ เรา มันโดนเปลี่ยน skill แล้วนะครับ ไม่สามารถโดดหลายทีได้แล้วนะโอ้โหอย่างเศร้า ไม่คิดก็แซ่บนะครับ อ้าวบัตเตอร์ดาร์กโจมตีครับ ปล่อยซัก damage ไหมเอา trigger ไม่มีหรอกก็นายเอาขึ้นไปแล้วยังไงล่ะ Blaster Blade โจมตี อ่ะตัวนี้ มันคอลงมาบุกมือเนาะ เก่งยังอ่ะ <laughs> ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะบวกหมื่นด้วยเนี่ย กิ้ว เข้าโซ่ บวกได้ มีเบรกกับด้านในโซ่บวกสำคัญบวกสี อ่า แล้วก็ retire ได้หนึ่งตัว retire อ่ะหมื่นห้าสองคีสามได้ครับ โอเวอร์เลยครับ บัสเบดหรือ vanguard ครับ เกรดสองครับ อ่าออเดอร์ครับ
เปิดกล้องเต้นให้ดูหน่อยครับ
เอ๊ะ เอ้ย ขอบคุณตัวเนตครับ ขอบคุณฮะ <laughs> เมื่อกี้เขียนว่าอะไรผมมองไม่เห็น เดี๋ยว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 กดเทคก่อนเพื่อน กดเทคก่อนเพื่อน ห้าพัน ไม่ได้มองอ่ะโทษ นี่ไทย นบวัดดีนบวัดดีมีคนดูไลฟ์อยู่ด้วยยังชอบเลย <laughs> เนี่ยเชื่อว่าจะมีคนดูไลฟ์นะครับ เต้นหน่อยครับเต้นยังไงก่อนครับ เป็น VTube พี เอ็น จี เต้นไม่ได้นะครับ คิดมาแล้วครับ <laughs> ได้เห็นแต่รูปไป เห็นแต่รูปไปก่อนนะจริง เห็นแต่รูปไป คิดมาแล้วจะไม่มีเต้นไม่มีจูบแบบครั้งที่แล้วแล้วนะครับ no service <laughs> โคตรแย่ แต่แลกมากับเสียงที่ดีขึ้นเห็นเปล่า ไม่ต้องซื้อใหม่ด้วยเสียงดีขึ้นโอ้โหนี่มันโคตรเยี่ยมยอดเลยอ่ะ ภูมิใจในตัวเองวันนี้มาก เฮ้ยออเดอร์กัดตีนจัว ห้ามไม่โดนรีไทายครับ แล้วมือทั้งมือกาดได้ใบเดียวคืออะไรวะเนี่ย แต่เอาเอานี้ไปกาดก็ได้แต่ว่า มันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะ ยังไงดีเราจะปล่อยหมดเลยได้ไหมต้องรอลุ้นว่าเขาไม่น่ากด device ตอนนี้น่าจะไหว เจ๋งแย่นก สุดจัด โหดจริง แต่จริงมันก็เปิดกล้องได้อยู่นะ แต่ แต่แต่มันก็จะจะบอกไม่ชัดหน่อย แล้วก็ภาพดำๆมัวๆอย่าเลยเนาะไม่ต้องเปิดหรอก จัด Rezael บ้างดีกว่าโอ้เด็กมันโคตรน่าเล่นอ่ะเด็กมันเก่งมากเลยนะ ไม่เราก็แบงค์ไมล์ดีไหม โอ้โห ผู้สนับสนุนสิบบาทให้เราทุกไลฟ์ ขอขอบพระคุณครับ ท่านช่างใจดีเหลือเกิน ดีไซน์โจมตีครับบาสหนึ่งขอสองตัว มีตัวนี้กับเรเซลูกาแน่เลย มันเก่งอ่ะดูดิ ไอตัวนี้มันก็ ไม่จั่วด้วยอ่ะ คอมโบเซกาคือมันจั่วสองฟรี what the fuck เก่งไปไหนวะ เรากาดไม่ได้ กาดไม่ได้ไงไม่เล่นเลย โอกาสครับ บี จี บีคอตตี้ โอเวอร์อ้าว <laughs> ซิลเลยอย่างงี้ แต่ก็เขาก็ได้ปั๊มมือไปนะ แต่เราก็ชิวไง ตีไม่เข้า ง่ายเลยทีนี้ เราก็ save มือไปได้ประหยัดไปได้ turn สอง turn อันนี้ก็จั่วนะครับ แล้วก็อะไรนะ ทำอะไรได้นะ จั่วแล้วก็ Energy Blast สามเพื่อเปิด top แล้วก็เอากลับไปใต้กองหรือเอาไว้บนกองได้ เออมันต้องบอกบอกผมด้วยนะ top or bot เหรอ เออ ไม่บอกไม่ได้นะครับ โอเค Stand and draw ครับ เอาละอุ้ยเซลกอนผือเลยอิสนาไหลดู อีไม่ดูรู้ อ่าฮะ ถ้าเรา call คนนี้ได้ ถ้าเจอบาสเตอร์ดาก็คงดี skill ครับ soul blast บาสมาเจ็ดแล้วกัน เปิดเจ็ดไป เปิดห้าสิ อ่าบาสเตอร์ดานี่ไง อย่างที่ขอ ดูแลซาได้ตัวนี้ superior call ดิ แล้วก็ทับกอง ไม่มีบาสให้เล่น เอาบาสดักไว้ข้างหลังไหม จริงก็อยากเก็บเซลกาออนไว้เล่นนะ ข้อ skill ตัวบาสบาดาร์กแล้วกันนะ เยอะเกิน เปิดเจ็ดใบ ไม่เปิดห้าใบ บลัสเตอร์หนึ่งใบ ไม่มีเลยฮะแย่จัง โอเค คอเซลกาออนไว้ เอ๊ะอ๋อ ยิงเล่นพลาดแล้ว <laughs> ช่างมันไม่เป็นไร อ่ะ ตีเลย โจมตีครับ skill ดูดบาสเตอร์ดาร์กได้บวกหนึ่งครับ ห้าพันแล้วก็สองพันคลีเอ๊ะ สามโดไร perfect guard เหรอ เออบัตเตอร์โจมตีบวกห้าพันด้วยลืมไปห้าพันตัวละห้าพัน อ่ะ triple drive ครับ เซลกาออนครับ ตัวที่สองครับ Blaster Blade The Vanguard ครับ third check ครับ front trigger โอ้โห อย่างเวอร์ <laughs> สามหมื่นห้าขอสองหมื่นห้าครับผม กะหรือเปล่าล่ะ มันแรงนะ เออ ปล่อยไหมเราเออ มันยากหน่อยนะถ้ากาดนะ <laughs> บีคอซี่ สอง Energy Blast แล้วผมลืม ผมลืมเล่น Energy Blast ว่ะ เธอหน้าต้องใช้ออเดอร์แล้วล่ะ ไม่งั้นไม่คุ้มละ ก็ได้กาดคีมาใช่ไหมกด ดี วาย เธอหน้า ฉันรู้เถอะ อ่ะ ขออีก สองหมื่นห้าพัน ครับ เอาหน่อยไหมฮะ โอเค จบ turn จบ turn เชิญเชิญเชิญ ว้าว ว้าว ว้าวว้าวย่อย่อย่ว้าวย่อย่อย่อ ผมสามารถดูคน donate เก่าๆได้ไหมว่าเขา donate อะไรมา ต้องลอง <laughs> เดี๋ยวค่อยดูก็ได้ ค่อยไปอ่าน สิบบาทก็ต่อชีวิตอ่ะ อูมามีคำโตสวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงผมดีไหมครับฟูเอ้ย ลืมบอกห้าพันสองพัน มันจะยืนสองหมื่น ต่อเวลา ไม่รู้สู้เรไซได้ไหมแต่ตอนนี้ยื้อเกมได้คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ คิดว่าตอนนี้ตัวเองเก่งมาก แบบเก่งจัด เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับฝุ่นตาลไข่วะ <laughs> บอก เอฟ ซี อย่างนี้มันต้องเป็นเพื่อนผมแน่นอน <laughs> ชัวร์ป้า ยี่สิบ Majesty บวกสองเค เบรดเดอะแวนการ์ด บีคำ สิบแปด มันก็จะเป็นบวกเป็นยี่สิบดี นะครับ อุมาอีคำตัว เอฟ ซี ครับของจริงครับคนนี้ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย ยินดีที่ได้พบ ยินดีที่ได้เจอ แบบว่างๆเอาเกมผีมาเล่นไหม <laughs> แต่ต้องเป็นเกมผีแบบเวอร์ชันกากๆเลยนะ ไม่งั้นคอมคอมเครื่องนี้รับไม่ได้ สามหมื่นขอหมื่นห้า ไอ้ ก็เกินปุยไหม skill Energy Blast สอง ส่วน top ไปเป็นสุดจากกองการ์ดครับแล้วก็เอามากาด แล้วก็ shield บวกหนึ่งหมื่นครับ มันก็จะเป็น พออีกทันฮะ เอาเบดเดอะแวนการ์ดไปแล้วกันไหม บลัสเบดเดอะแวนการ์ดไปครับ ไม่เอาดีกว่าเซลกาออนดีกว่าไม่ไม่มีอะไรเลยเซลกาออนทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ เอาเอาเซลกาออนไปครับ Rezael ตี ตอนนี้ Rezael มีสาม drive แล้วก็คอกิกันติครัชเชอร์ครับ กดดีวายเพียงนะ อ๋อยังไม่ใช้ดีวายนี่นะ โอเค no device return device อะไร อะไร วาง no device ใช่ไหมเออ ลองเพลงให้ฟังหน่อย โตโกโรโต โกโกโรโตโรกาอีเตโมอิซึโรไม่ได้เยรุเฮ้ยอะไรเนี่ยให้ร้องอะไรเนี่ย ถ้าอยากร้องเพลงต้อง request ดีครับ ผมก็ไม่รู้จะร้องเพลงอะไร ปะโท request บางที request หน่อยเพลงอ่ะไม่รู้จะร้องเพลงอะไร จริง เชื่อหน่อย ไปบอก ห้าหมื่นหนึ่งไม่ก็ พี่แรงไปไหนเนี่ย ข้างนู้นเท่าไหร่ สี่หมื่นสามห้าหมื่นสาม ไม่ต่างกัน บีคอซี่ เขายังไม่กด ดี วาย เลยครับ ที่เก็บไว้กดตอน ท้าย turn เลย โอ้โหแล้วแบบขี้เต็มกองเลย ปล่อยโอ้ยหกหมื่นสามนี่ว่าแล้วฉันไม่กาดวะ ตายแล้ว ขี้หายแล้ว ปล่อยอีกหมื่น ปล่อยหมดเลยให้ <laughs> แทนที่กาดหกห้าหมื่นหนึ่งบ้าบอ ไม่รู้ไง โอเคแอนดอ พิศนาไรดิ ชิไมดุรุ อืม ออเดอร์กับท่าจั่ว จั่วหนึ่งแล้วก็ตลอดเทอนี้มันกัดเราบวกห้าพันครับ แล้วก็บวกสองบวกคี <laughs> อย่าเลย ได้ยินเดี๋ยวร้องไห้เลย ได้ยินหรือร้องไห้ไม่รู้ด้วยนะครับ เอาตัวบูทเราออกไปก่อนแล้วกัน เข้าตัวแล้วก็อีทายตัวหลัง น่ากลัว ล็อกกินล็อกกินโลล็อกกินล็อกกินโล what the fuck คนเรามันต้อง ร้องเพลงล็อกกินล็อกกินโลให้คนอื่นฟังจริงๆเหรอครับ ไม่น่าดีนะ ยิง trigger อ่าวันนี้ยาวๆ ยิง trigger แบบนี้ ก็ยาวๆไปอีก อันนี้บวกห้าพันจากการตีนจั่วด้วย แล้วก็กดไอ้นี้ที่บาร์สาม อีไทยตัวบูท อ่ะแล้วก็ตีต่อ skill เอ้ยไม่ใช่ skill ตัวนี้ต่อตัวนี้ บวกห้าพัน อ่ะฮะ มือมีแต่พีจี ว่าบอก ต้องกาดคีให้ได้แล้วล่ะ อยากจะเป็นอันดับหนึ่งของโลก ไม่น่าชนะได้ว่ะ Rezael มันเก่งเกินว่ะ โอกาสเหรอ บีคอสตี้ อ่ะเสียหมื่น ไลฟ์กี่ทุ่มไลฟ์ถึงกี่ทุ่มครับ วันนี้น่าจะเรื่อยๆนะ ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนไหวไหม <laughs> ถามตัวเองนะ <laughs> ถามตัวเองนะห้าทุ่มเที่ยงคืน พยายามให้ถึงประมาณสักห้า ห้าทุ่มแล้วกันมั้งน่าน่าจะได้อยู่ โอเคก็ลืมเอาบัตรมาเจตตี้มาเลย พิจารณาอะไรรอบที่สาม มีทั้ง เอเวอรี่ไบรท์แล้วก็บีคอสตี้ ทลีกองแล้วคอทับอย่างนั้นเหรอ อันนี้มันร้ายนะครับ ผมจะเก็บขี้ บ้าบอมากหนึ่งสอง สามสี่ ห้า ห้าแบบ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้กดนะครับ เดี๋ยวเอาคีอันนี้ลงก็เป็นหกแบบในกองก็จะเหลือแต่ trigger โอ้ my fucking god ให้ตายเธอ มิคาเอลนี่เก่งว่ะเก่งจริงโอ้โหใบที่เจ็ด ขอทับอีกไหมไม่เอาแล้วไม่ขอทับแล้วพอก่อนแค่นี้ก็เยอะแล้ว โอ้ชิบหาย มีแต่ครี เด็กมีแต่ครีตอนเนี้ย สิบสี่ กลับไปเจ็ดก็จะเหลือสิบสี่ก็จะเป็นสิบสี่ใบใช่ปะ เก็บออเดอร์รัวรัวเก็บรัวรัว เก็บไป แต่ว่าเขาไม่มีหงายแดมแล้ว แดมเขาก็พอแหละครับ ปัญหาก็คือจะปล่อย Rezael ก็ไม่ได้ ยากจัง ทำไมมันยากแบบนี้ล่ะครับ ถ้าไลฟ์ยูกิในนี้มันเป็นไปได้ป่าวะแบบ share screen ขึ้นหน้าจออะไรเงี้ย ต้องลองดูป่ะ เอาทีคัตตี้ไปก่อนเลยถ้าจะตี ยังไงก็ต้องจริงกัดติคัตเจอร์ตีก่อนใช่ไหมล่ะ สามหมื่นไม่ต้องกินกติคัตเชอร์ตีก่อนเลย ยังไงครับ นี่ตีก่อนนะ เขาบังคับผมปล่อย บ้าบอ นี่ไปกินก่อนเลย เปิดท็อปไปเป็นสุด ชิวบวกหนึ่งหมื่น นี่ไงสี่หมื่นห้าง่ายๆ <laughs> ฟิลกราวน์เปิดสองเก็บหนึ่ง เอาอย่างนี้อย่างนี้ทิกเกอร์ก็ขึ้นมือดิ ผมปล่อยไม่ได้อ่ะ ไอไซเอลมันแรงมากเลยอ่ะ ลองจัดมั่งดีกว่าเด็กมันโคตรน่าเล่นเลยตอนนี้ แต่ก่อนนะ เด็กอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เอาดอขึ้นมือเหรอ บ้าบอเนี่ย อ๋อจะทำห้าเวฟ ไปตีคอตี้ จะเล่นห้าเวฟกี่มุมไม่ นี้เรียงกองได้จั่วได้บวกหมื่น เอส เอล เอส เอล กันง่ายอยู่ พี จี ครับ ดูรอเหรอ แสดงว่า deck trigger เยอะมากเลยนะ มีดอสองใบบนมือ เฮ้ย ไม่ใช่คี บ้าบอ ตีตัดข้างไหม ในนี้คีเต็มเลยนะครับ เต็ม deck อะบอกแค่เนี้ย ตี van ใช่ไหม หวังว่าเขาจะไม่มี persona แล้วนะครับ น่าจะต้องเล่นยื้อเหรอ อืม intercept จั่วหนึ่งแล้วก็ ยีบัสสาม น่าจะต้องเล่นยื้อวะไม่ก็ต้องจั่วได้ตัวอะไรสักอย่างนะ มาเล่นหน่อย ไปเทิร์ด ใครจะไปตีค่ะใครจะไปตีให้เอ้า persona อะไรดิ ได้กระจกปะ แต่แวนผมฮะผมแต่แวนผมสองขี้อ่ะปล่อยไหมล่ะ ปล่อยหน่อยไหมล่ะ ปฏิหารย์ Rezael เนี่ยรับสองขี้ไหวเปล่า อุ้ย บวกพลังด้วยอ่ะ ลัสดาครับ เกียร์หนึ่งอุ้ยตัวทำเวฟมาแล้วมาจะดี ตีข้างไป ไปห้าพัน โอเค จบ turn โอ้ย persona ride ครบเลยเว้ย แต่ deck ละห้าใบนา คิดดีๆนะ ปิดไม่ได้ก็ได้ไม่ได้แล้วนะ อะไร ก็ต้องปล่อยก่อนป่ะ เดี๋ยวนะ ปล่อยแล้วกาดได้เหรอกาดได้ดิ ยื้อขนาดนี้ ตีตัดเสร็จ ไม่ใช่ มาดาร์กไปก่อน มันก็ต้องปล่อยเด็กมีแต่กี้อะ กาดไปก็ไม่น่าใช่ทางเลือกที่ดีนะ เรียนตีคลัชเชอร์ สองแปด สี่หมื่นห้าแล้วก็ กาดอีก ห้าพัน ลบ Critical Trigger ส่งข้างนี้ปะ Double ครีอือ แล้วข้างนู้น ยังไงก็ต้องสอง พี จี ว่ะ เอ้ยนี่สี่หมื่นเองนี่ ยังไงก็ต้องอย่างเงี้ย อ่าได้ไม่ได้แล้วนะ <laughs> ได้แล้วนะ แซนดอครับ เจือฮิว แค่นี้ก็ได้ไม่ได้ดี อ่ะสองหมื่นสองคิ สองได้ดอทิกเกอร์ ส่วนนี้ดีกว่าจั่วเอ้ยไม่กี่มิลนี่ วัดเวทเป็นการเข้ามาดี แล้วก็บวกห้าพันแล้วก็ สกิลของ หนึ่งสองสาม รีไท ทีนี้ก็ไม่มีตัวปัดพลังมาติอ้ายอมเลย